หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
ป้าชนมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
หมวดน่าจะถามตัวเองมากกว่านะคะว่าทำยังไงอ่ะป้าชวนถึงตามหมวดมาที่นี่ได้
อะไรนะ ป้าชนแอบตามผมมาอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่อะสิคะนี่โชคดีนะคะที่เป็นป้าชวนอะถ้าเป็นไอ้พวกมือปืนนะนะมีหวังอะพวกเราซวยกันหมดแน่ๆ
โอ้ย ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูสารวัตรนะนะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่เลย
เราก็เก็บไว้เป็นความลับสิคะหมวด ถ้าไม่มีใครพูดอะสารวัตรก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าแต่หมวดพาคุณสายฟ้ามาที่นี่ทำไมอะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องเป็นความลับเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่ผมตัดสินใจพาสายฟ้ามาที่นี่เนี่ย เพราะว่าที่วงกำลังมีปัญหา
ปัญหาอะไรคะหมวด
ปัญหาเรื่องการเงินน่ะ ก็อาชูอ่ะ ไปเซ็นสัญญาแทนสมหวังอ่ะแล้วเอาเงินเขามาใช้แล้วห้าล้านอ่ะ
ห้าล้าน
อืม สายฟ้าเลยต้องมาขอร้องสมหวังอ่ะให้กลับไปเป็นนักร้อง
ที่คุณมาหาฉันวันนี้ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ที่ฉันมาหาเธอวันนี้ ฉันอยากจะมาขอร้องให้เธอ กลับไปเป็นนักร้องจะได้ไหม
ฉันจะไม่ยอมให้หลานฉันไปเสี่ยงแบบนั้นอีกแล้ว
ทำไมล่ะสมหวัง
ตอนนี้ฉันมีความจำเป็นจริงๆค่ะ ฉันคงกลับไปเป็นนักร้องให้คุณไม่ได้อีกแล้วอะ
ตกลงเธอมีความลับอะไรปิดบังฉันอยู่เหรอสมหวัง นี่เรื่องร้ายแรงกว่าที่ฉันรู้ใช่ไหมเนี่ย เธอบอกให้สมหวังบอกฉันสิ
ฉันบอกคุณไม่ได้จริงๆนะคะ
หรอ นี่เองยังไม่ได้บอกความจริงกับเขาไปอีกเหรอฮะว่าเองน่ะเป็นพยานในคดีฆาตกรรม
ฮะ คดีฆาตกรรมเหรอ
ใช่ค่ะ นางหวังเนี่ยมันเป็นพยานในคดีฆาตกรรม แต่ว่าหมวดวันชาติเขาบอกให้มันบอกคนอื่นว่ามันเป็นพยานในคดีที่มันถูกไอ้พวกแรงงานเถื่อนน่ะหลอกลวงมา เองไม่พูดความจริงเองถึงได้ตกอยู่ในอันตรายแบบนี้ไง
แต่ป้า หมวดเขายังไม่ให้บอกใครเลยจ้ะป้า
ทำไมจะบอกไม่ได้ล่ะลูก เองก็เล่าความจริงให้เขาฟังไปให้หมดเลยสิ ฮะเขาจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้รู้ว่าการที่เองเป็นนักร้องเนี่ยมันอันตรายขนาดไหน
นี่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะสมหวัง
ก็ ก็ ก็มันเป็นความลับนี่คะ หมวดเขายังไม่ให้บอกใครอ่ะ
แม้แต่ฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันรู้ความจริงตั้งแต่แรกเนี่ย ฉันคงไม่ให้เธอเป็นนักร้องแน่ๆ แต่ถึงยังไงฉันก็ต้องขอบใจเธอมากนะสมหวัง ที่เธออุตส่าห์เสี่ยงชีวิตทำเพื่อวงมาโดยตลอด ฉันหมดธุระแล้ว ขอให้เธอโชคดี
เดี๋ยวค่ะ แล้ว ต่อไปคุณจะทำยังไงเหรอคะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะหาทางแก้ปัญหาด้วยตัวฉันเอง
สายฟ้า
ฉันกลับก่อนนะ ขอบใจแกมากนะชาติ
ว่าไงโทรติดไหมอีดาว
ติดจะพ่อแต่สายฟ้าไม่รับสายสิ
อะไรของมันวะสายฟ้าได้เรื่องไงก็น่าจะส่งข่าวกันมั่งเล่นหายเงียบอย่างเงี้ยไม่นึกถึงคนที่เขาคอยฟังข่าวอยู่บ้างเลย
เออพ่อพ่อหรือว่าสมหวังยังไม่กลับมาแล้ว
แล้วพี่สายฟ้าเลยไม่กล้าโทรมาบอกอ่ะ
โอ้ยปากนี้นะโอ้ย เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่เดี๋ยวพะโล้กูออกหมด
สองคนไปยกขาพ่ออย่างนั้นได้ไง มันตักยิง
พวกเองสองคนเนี่ยปากไม่เป็นมงคลเลย
พ่อฉันแค่สันนิษฐานเฉยๆอะ
อย่างอีก
แหมฉันก็แค่พวกเออ
หยุดพูดนี่มันพูดมากเลย
เจ้าประคุณ
โอ้เนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้สมหวังกลับมาที่เธอสาธุ
ทุกคนครับ พี่สายฟ้ากลับมาแล้วครับ
ไปเลย สายฟ้ามา มาแล้ว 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 มาแล้ว
สายฟ้า
สายฟ้า สมหวังอะ ไหนไหน สมหวังอยู่ไหน ฮะ
ไม่ได้มาพ่อ
อ้าว แล้ว เล่งไม่ได้ไปพูดกับนางหวังเหรอ
พูดแล้ว
แล้วแล้วนางหวังมันว่าไง
เขาไม่มาเป็นนักร้องให้เราแล้วพ่อ
ทำไม ทำไมมาไม่ได้สิ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไงเจ๊ ก็ต่อไปนี้นะ เราจะไม่ไปง้อเขาอีกแล้ว พ่อ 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 ใจเย็นนะพ่อ
เฮ้ยพัดให้มันเร็วๆเลยดิโอ้โห
ข้าไม่เป็นไร
นี่มันถูกเก่งแล้ว
ซีดีล็อตนี้ขายดีไหม ถ้าขายดีขนาดนั้นเดือนหน้าก็ปั๊มเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งเลยนะ และขยายตลาดไปทุกจังหวัดเลย <laughs> ดีมาก และเรื่องส่วนแบ่งเนี่ยเหมือนเดิมนะ และอ๋อ อย่าลืมโอนเงินให้ฉันที่บัญชีเดิมด้วย โอเค
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับแฟนคลับค่ะ พอดีแฟนคลับเขาจะจัด meeting ให้หนู
ส่วนแบ่ง ยอดขายซีดีแล้วก็ยอดดาวน์โหลดเพลงของหนู
ขอบคุณค่ะ เฮีย ทำไมมันน้อยแบบนี้อ่ะ ที่ตกลงกันไว้หนูต้องได้มากกว่านี้นี่นา
คือคือเฮียเข้าใจนะจอมขวัญแต่ว่า เฮียอยากขอความเห็นใจหนูหน่อยคือยอดขายเดือนนี้มันไม่กระเตื้องจริงๆไหนจะยอดดาวน์โหลดอีกมันไม่ขึ้นเลยอ่ะบริษัทเราต้องต่อสู้กับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้รู้ไหม ซีดีเถื่อนขายกันโต้งโต้งโต้งตำรวจไม่จับสักทีนึงและไหนไอ้พวกเว็บโหลดเพลงฟรีอีกอะ นี่พวกเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะเฮียแบบอยากจะขอความเห็นใจกับหนูได้ไหมอะและเฮียสัญญานะว่าเดือนหน้ามันจะต้องดีขึ้นเฮียจะสู้เพื่อหนูเพราะเอา
ครั้งที่แล้วนะเฮียก็สัญญาว่าคราวนี้เฮียจะเพิ่มให้พอมาคราวนี้เฮียก็ถัดเป็นคราวหน้าอีก ทำการตลาดกันยังไงเนี่ยไม่รู้ล่ะ เรื่องยอดขายมันไม่ใช่ปัญหาอะไรของหนูเฮียก็ต้องจัดการเอาเองสิ และเรื่องส่วนแบ่งเนี่ยนะเราคุยกันไว้ว่าเท่าไหนมันก็ต้องเท่านั้นสิ
เฮ้ยจอมขวัญ เราสองคนเป็นอะไรกัน ไม่ใช่ธุรกิจจ๋าขนาดนี้เฮียพูดกับหนูดีๆนะขอความเห็นใจได้ไหม
และเฮียไม่เคยเห็นใจหนูเลยนะหนูทำงานเหนื่อยเฮียรู้ไหม
เฮ้ย หนูพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ หนูเหนื่อยคนเดียวที่ไหนไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกอ่ะทีมงานทุกคนมันก็เหนื่อยเหมือนกัน หนูรู้บ้างไหมว่ามันทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานหนักแค่ไหนเพื่อให้หนูประสบความสำเร็จแล้วก็ดังขนาดนี้
ถ้าไม่มีหนูมันก็ไม่ดังหรอกยังไงหนูก็ไม่ยอมถ้าหนูไม่ได้ส่วนแบ่งตามที่เราตกลงกันไว้หนูกับเฮียวันนี้เราจบกันแค่นี้
จอมขวัญ ไปเลย ไปโอ้ย